สวัสดีครับกับผม Prachaya Nooplod นะครับคุณครูโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ นะครับวันนี้กับผมครูจูนนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับนำเสนอชุดฝึกทักษะการเรียนรู้เรื่องของส่วนประกอบของพัดลมนะครับนะซึ่งใน ชุดฝึกชุดนี้ครับก็จะทำการแยกส่วนประกอบของพัดลมแต่ละส่วนนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยนะมันมีลักษณะอย่างไรนะครับและทำหน้าที่อะไรบ้างซึ่งชุดฝึกชุดนี้ครับก็จะมี คิว อาร์ Code ให้น้องๆนักเรียนนะครับได้สแกนนะครับและก็เรียนรู้ในแต่ละส่วนเลยว่าแต่ละส่วนเนี้ย ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีวิธีการบำรุงรักษามันอย่างไรบ้างฉะนั้นแล้ววันนี้ครูจูนนะครับขออนุญาตที่จะแนะนำนะครับส่วนประกอบของพัดลมนะครับมาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับส่วนที่หนึ่งก็ได้แก่มอเตอร์นะครับมอเตอร์เนี้ยทำหน้าที่ในเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะครับทำให้ขับเคลื่อนนะครับมอเตอร์นะครับให้เกิดลมขึ้นมาได้นะครับต่อมานะครับต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของ ฝา ครอบมอเตอร์นะครับซึ่งฝาครอบมอเตอร์เนี้ยนะครับทำหน้าที่ป้องกันฝุ่นละอองที่จะเข้าไปในมอเตอร์และป้องกันการสัมผัสโดยตรงกับมอเตอร์นั่นเองนะครับนะต่อมาส่วนที่สามนะครับส่วนของสวิตช์ควบคุมนะครับมอเตอร์ซึ่งสวิตช์ควบคุมเนี้ยก็จะมีในเรื่องของเปิดและปิดพัดลมและก็ทำหน้าที่ควบคุมความเร็วของลมแต่ในแต่ละระดับนั่นเองนะครับต่อมานะครับส่วนต่อมาส่วนที่สี่นะครับเรื่องของใบพัดของพัดลมนะครับใบพัดพัดลมนะก็ทำหน้าที่ที่จะกระจายลมนะครับเมื่อเราเปิดใช้งานพัดลมนั่นเองนะครับต่อมาส่วนของตัวยึดใบพัดนะครับตัวนี้เล็กๆตรงนี้นะครับตัวยึดใบพัดนี้นะครับทำหน้าที่ยึดใบพัดให้ติดกับเพลาของมอเตอร์นะครับนะ ให้มันคงทนนะให้มันแน่นนะครับในระหว่างที่เราเปิดพัดลมใช้งานนั่นเองนะครับต่อมาส่วนต่อมาก็เป็นจะเป็นฝาล็อกตะแกรงหลังนะครับฝาล็อกตะแกรงหลังนี้ทำหน้าที่ล็อกตะแกรงนะครับในส่วนนี้นะครับตะแกรงนี้นะครับล็อกหน้าที่ล็อกตะแกรงนี้นะครับให้มันติดกับตัวโครงสร้างนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยครับก็จะได้แข็งแรงและก็ป้องกันนะครับการสัมผัสโดยตรงกับใบพัดนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรื่องของปลั๊กไฟนะครับหรือตัวนี้นะครับดูไกลๆเล็กๆหน่อยนะครับนะปลั๊กไฟเนี้ยก็จะทำหน้าที่นะครับนะ ส่งต่อนะครับพลังงานไฟฟ้าเมื่อเราเสียบนะครับปลั๊กใช้งานนะครับในการใช้งานพัดลมนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นโครงสร้างของ พัดลมนะครับตัวโครงสร้างนี้ก็ทำหน้าที่ ยึดอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับติดตั้งทุกอย่างลงตัวตัวโครงสร้างของตัวนี้นะครับซึ่งจะต้องแข็งแรงนะครับมั่นคงนะครับต่อมาสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็จะเป็นตัวของตะแกรงหน้าและตะแกรงหลังนะครับตะแกรงตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เรื่องของป้องกันการสัมผัสโดยตรงกับใบพัด นะครับนะจากจากผู้ใช้งานนะครับฉะนั้นแล้ว ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของพัดลมนะครับก็จะเป็นพื้นฐานให้กับน้องๆเนี่ยได้นำความรู้ในส่วนของอ่าส่วนประกอบของพัดลมเนี่ยครับไปใช้งานต่อไปในระดับต่อไปนะครับซึ่งระดับต่อไปแน่นอนเมื่อนักเรียนน้องๆรู้หมดแล้วว่าเอ้พัดลมเรามีส่วนประกอบของอะไรบ้างนั้นนะครับก็จะนำไปสู่การซ่อมบำรุงรักษาพัดลมได้ซึ่งแน่นอนนะครับน้องๆก็จะต้องถอดประกอบนะครับส่วนประกอบของพัดลมเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะบำรุงรักษาพัดลมนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครูจุนก็ขออนุญาตที่จะ จบการนำเสนอน้องๆนะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ